ช่าง
วันที่
วิรุณจันทรา
26 กันยายนนะคะ
เจ้าของโรงหล่อผู้ใจดี
พิธีอัญเชิญพระอรหันตสาวกขึ้นประดิษฐานณแท่น
ไม่ใจดีอย่างเดียวและใจบุญด้วย วิรุณจันทรา
รายรอบปริมณฑลหลวงพ่อใหญ่
โรงหล่อศรีสะกอท่านเป็นเจ้าภาพ
ซึ่งมีจำนวน
อ้าวป้าเรือมาเอ้าขอเรียนเชิญป้าโอ้โหชื่นใจ
มี8 เหลี่ยมนะคะ 8 มุมแต่ว่าเป็นมุมบันไดซะ1มุม ซึ่งขณะนี้
มือซ้ายถือไม้เท้ามือขวาถือถุงหมากหรือเปล่าไม่รู้นะ
เราก็เอามาเติมต่อเติมให้เต็มเดิมเป็นเสาไฟนะคะ
ขอเรียนเชิญป้าด้านในนี่เลย
เสียวเนาะ
ก็ได้ก่อร่างสร้างไว้กันไว้นะ
กำลังทำ
กันไว้
การเจาะเพื่อวางหลวงพ่อ ที่แท่นนะคะ ทำด้วยความแน่นหนา เชื่อว่าจะสามารถป้องกันได้ระดับหนึ่งพี่โอดเกาะใหญ่เลยเกาะไว้ดีๆนะเดี๋ยวหลวงพ่อโดด
พี่ชายขอบคุณมาก
แจลงให้เขาไขไปเลย
พี่ชายมาช่วยนะ
แจไขเลยนะไขไป
โย
โทษที
จายตัวตวจตายมากายมาเจตันเตตะโสภวิติตา โอตันเตจะสาภวตุเตเจวะกลาติตาจังวิหายวติตาจักวาทัต ตัววาตาวิโลปิตาวนานาติอันตาภูตังปัญญาปัจ ปัจจเลโตจิตวาพุทธิโนตันเตจะสาภวตุเต
ดึงขึ้นมา เดี๋ยวพี่ดึงขึ้นหน่อยพี่ดึงขึ้นผมหน่อย
เจ วะกลา
พี่ขอบคุณมากนะ
ติตัน
พี่
ปตันนาพุจตาเวมุตา
อ่า นิดเดียวพี่
วะเยเตโพเตนะเต
นิดเดียว
ละมุจเกตะตะวา
โอเคพอพี่ได้แล้วพี่ชายเขาช่วยแล้วโอ้โหพี่ชายขอบคุณมาก
โต ปะเตสวิติตาจิตวาพุทธิโน
โอเคเอาพี่ฮอตสวมอีกทีนึง ได้
ตันเตจะสาภวตุเต
ลองดูก่อน
เจ
ได้ไหม
ลองดู
วะ
ครับพี่ชายจ๋าได้นะพี่ชาย
ก่อนที่เจาะไว้กับที่จะไปสวมเข้ากันได้ไหม
กลา ติโต อาเตียติโมจเก
รู้สึกว่าพอดีพอดีกันแล้ว
เอาแหวนลองไหมพี่ชายจ๋าแหวนใส่ตัวเนาะเดี๋ยวผมช่วยพี่ชาย
ทางนี้น้องมันโผล่น้อยไปหน่อย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวลองดึงขึ้นมาอีกนิดนึง
ได้ไหมพี่ชาย ดึงนิดนึงพี่ชายดึงขึ้นนิดนึง
ตัญญานาคเตนะวิติตาจิตวา
เอาแล้วพี่ชายจ๋าได้แล้วไหม
พุทธิ ตันเตจะสาภวตุเต
พี่ชายลองเอาลองมือโอเค แล้วเดี๋ยวผมค่อยเอาปูนปิดทีหลังแค่พออยู่แล้วไม่ให้
เจ วะ ก ลาติ ตาเปโมตาเจวะวลา
ค่ะ การ
ตัส กายโย
ประดิษฐาน
วาจโต
พระอรหันตสาวกเหนือแท่นทำไว้ด้วยความระมัดระวัง
ติตาติเต สลเตวะตาเตอิตวานัส
เพื่อป้องกัน ขโมยว่างั้นเถอะค่ะ
ตเวเวจาติจุปา
ให้อย่างดีที่สุด
ไปประมาณ 2-3 ขีดกลาง
ต วา ติโม
ก็คงจะได้ระดับหนึ่งแหละ
ปะ
แล้วจะเอาก็ต้องออกแรงกันหน่อยเพราะว่าเราพยายามทำให้ดีเนี่ย
โสปา ติตามายรัส ตปัญโย
คุณอาคมมะลิทอง
มหาตา
เดี๋ยวก่อนที่ ไม่เห็นหน้ากู
คุณสมชาย
โต
คุณสมชายอ่อนสมกฤตนี่
อิตา
กูแอด
เวทัง
ต้องไปเขียนชื่อพระอรหันต์ติดตรงนี้ว่าชื่ออะไร
ใช่ ใช่ใช่
นะ
เมื่อกี้เขาพูดอยู่เหมือนกัน ท่านรันพูดอยู่
เอาไอ้นั่นน่ะเอาปากกา permanent น่ะที่มันลบไม่ได้อ่ะเขียน
ใช่พวกปากกา
ปากกา permanent
เพ้นท์ปากกาพวกอะไรอ่ะ
ปากกา permanent สีทองที่
แต่เขาอาจจะใช้เดี๋ยวนี้เขามีอะไรที่เขียนแล้วเป็นร่องเลยอ่ะ เป็นร่องแล้วไม่เสีย
ไอ้นั่นปากกานี่ไอ้ปากกาไฟฟ้าแต่มันเล็ก
อ๋อ อ๋อ ชัดๆนะ
ตัวมันเล็ก รูปมันเน้น
นี่กำลังสวยเลยนะเนี่ยไม่เตี้ยไม่อะไรดี
เนี่ยให้ครูพิมพ์ก็ได้ลายมือสวยๆ
ต้องเอาจนเอาเจ๋งๆ <laughs> ให้ร่วมบุญกันเยอะๆครูคำลนครูขวัญเมืองอะไรเงี้ยโอ้โหเจ๋มเลย
ต้อง เออนั่นแหละ ที่หลายๆคนก็ได้มาเขียนอ่ะ
เนาะเออ
เจ็ด
องค์หนึ่งก็หนึ่งเนาะ
เจ็ดพระอรหันต์น่ะที่เป็นอนันตสาวกของพระพุทธเจ้าอ่ะ
อืม อืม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  <sighs> เยี่ยมเลย โอ
แต่ละองค์ชื่อว่าอะไรจะได้มานั่งดู
้ มีวันที่
ภาวนาประคองไว้ประคองไว้ประคองไว้ เดี๋ยวเลื่อนกลับเลื่อนออกมานะเดี๋ยวก็ยิง เลื่อนกลับ
เจาะแล้วก็ใส่น็อต เจาะ
หืม เดี๋ยวใส่ไปยัง ได้นะ ตอบ เอานะ
คุณสดทองสว่างอยู่แนวหลัง <laughs> อยู่องค์หลังสุดเลยเป็นผู้ดูแลอยู่ตอนนี้นะมีส่วนร่วมอย่างยิ่งในการ ประดิษฐานพระอรหันตสาวกค่ะ พิธีอัญเชิญพระอรหันตสาวกไปประดิษฐานที่ แท่น รายรอบ มณฑลหลวงพ่อใหญ่ค่ะ สาธุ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 
แหวนองค์เท่าไหร่ ที่องค์เท่าไหร่นะ
40,000
40,000 40,000 40,000 แล้วใครเป็นเจ้าภาพ
ช่วยกัน
ช่วยกัน
เจ้าของโรงหล่อเขาเป็นเจ้าภาพองค์
องค์หนึ่ง
ยะธรรมังวาจากามังปัน เยตังปนาเกตังมโนกัมมังวาเน เตเทวตาเกอา เยตังปริตังตวาตาลาภาริ เทวตา กิเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ โต อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม สัมพุทธัสสะอิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เว จรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ดูเห็นป่ะเขามีเลขอยู่นะ
ปุริสธรรม สาร
เดี๋ยวเขาครอบเอง
เท วมนุสานาวุ
แล้วเอาเฉพาะไม่เน้น
โต ภะคะวะติภวาคาโตภะคะวะตาธัมโม
ดอกไม้
เทติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย